เจอเพื่อนเราแล้วนะคะสวัสดีเพื่อนว่าไงว่าไงอะว่าไงล่ะแล้วแกว่าไงเอาแล้วแกว่าไงอะไม่ฉันถามว่าแกว่ายังไงไม่แล้วแกว่ายังไง สวัสดีทุกท่านเลยวันนี้เราจะมาเล่น map เกี่ยวกับ daycare นะหรือว่าเอ่อสถานที่รับเลี้ยงเด็กนั่นเองนะเราจะมาย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กไม่ใช่เด็กดิเป็นทารกเลยก็ว่าได้นะคะถ้าเกิดพี่นิวเนี่ยย้อนวัยนะคะจากเอ่อแก่ๆเนี่ยกลายไปเป็นเอ่อเด็กทารกเนี่ยเอ่อมันจะเป็นยังไงนะทุกคนงั้นพี่นิวนะขอมาที่ map นี้เลย Daycare Center นะคะไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงไปเล่นกันเลยและตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า map แล้วนะคะกด play เข้าไปเลยนะคะมาแล้วมาดูกันแล้วมันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเป็นเพศหญิงหรือเป็นเอ่อเพศชายนะคะเราก็ต้องเป็นเพศหญิงสิทุกคนและมันก็ให้เราเลือกอีกว่าเราจะเป็น baby หรือว่าจะเป็นเอ่อคนที่เลี้ยงเด็กนะคะพี่นิวขอเลือกเป็น baby แล้วกันนะเดี๋ยวนะแล้วมันก็ให้เราเลือกอีกว่าเราจะเป็นเอ่ออายุเท่าไหร่ก็ต้องเป็น baby ดิอะเป็น baby นะโอ้รู้สึกว่าเลือกเยอะมากเลยนะหุ้ยมีทรงผมแบบพี่นิวด้วยนะแต่ว่าเป็น วี ไอ พี ต้องจ่ายยี่สิบห้า Robux ตังพอปะเนี่ยตังไม่พอนะ oh my god ทุกคนจบเลยตังไม่พองั้นไม่เป็นไรนะเราก็เอาทรงผมที่เราพอจะซื้อได้แล้วกันนะส่วนเสื้อผงเสื้อผ้านี่ต้องเลือกไหมเนี่ยอะเอาแค่นี้แล้วกันนะทุกคน What that เออเราต้องเลือกเสื้อผ้านะ อะไรกันเนี่ยอะยังไงไปแล้วทุกคน มาแล้วนะเป็น baby เดี๋ยวนะ นี่คือ baby เหรอ <laughs> ทำไม baby มันตัวใหญ่จังเลยอะรู้สึกว่าในแบบนี้พี่นิวเคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่ามันก็ได้มีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะเอ่อสงสัยเราจะเป็น baby จริงๆนะพอเราเทียบตัวกับผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ดูตัวเล็กนะคะเนี่ยก็คนนี้เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมอ่าอุ้ยตัวนี้มีแบบว่าคานเข้าไปได้ด้วยมีแมวมาแอบอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอ่า แล้วไงอ่ะแล้วเราจะได้แมวมาครอบครองโอ้นี่ไงถ้าเกิดเราเจอสัตว์อะไรนะคะเราจะได้สัตว์ตัวนั้นมาครอบครองนั่นเองนะคะโอ้สุดยอดเลยส่วนตรงนี้ก็เป็นเอ่อทางเดินอีกนะคะเอ่อตรงนี้คืออะไรอันนี้คือลงไปนะทุกคนปุ๊บ อ๋อรู้สึกว่ามีแต่คนมีสัตว์เลี้ยงเป็นแมวทั้งนั้นเลยนะคะแม่จ๋าแม่จ๋าแม่เออรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมีลูกเป็นของตัวเองหมดเลยนะคะแล้วคนไหนคือแม่เราแม่จ๋าอุ้มหนูหน่อยดิจ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า โอ้ยเหมือนพูดคนเดียวไม่ได้ยินเราเลยงั้นเดี๋ยวเราลองไปสำรวจตรงอื่นกันดีกว่านะอันนี้คืออะไรมีโรงพยาบาลด้วยนะคะว้าวในแบบนี้มีการอัปเดตมาเยอะแยะมากมายทีเดียวสถานที่นี้คือโรงพยาบาลนั่นเองกระโดดขึ้นเตียงได้หรือไม่กระโดดไม่ได้ด้วยนะเอากระโดดได้โอเค เฮ้ยมันมีชั้นบนด้วยเดี๋ยวเราลองขึ้นไปชั้นบนกันนะปึ๊บไปเลยนี่เป็นไงเด็กทารกขึ้นบันไดปึ๊บขึ้นลำบากมากเลยนะทุกคนดูดิเพราะความที่เราเตี้ยนะคะขึ้นลำบากมากแต่ก็ขึ้นไวอยู่นะโอเคขึ้นมาชั้นบนนะคะชั้นบนนี้อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นอะไรเนี่ยมีเครื่องแต่งกายให้เราเลือกซื้อด้วยนะมีหน้าตรงหน้าตาด้วยนะเออดูดีลองเปลี่ยนหน้าตาดูไหมอ่ะเปลี่ยนเออเปลี่ยนไม่ได้นะทุกคน What that ทำไมเปลี่ยนหน้าตาไม่ได้มีแบบว่าร้องไห้ด้วยนะนี่อันนี้คือหน้าร้องไห้นะแงแงแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า อะไรเนี่ย stop stop นะคะเออมีการร้องไห้หาแม่ด้วยนะส่วนด้านนี้เป็นเออเป็นห้องน้ำนะคะอันนี้คือห้องน้ำผู้หญิงอุ้ยประตูประตูเปิดดันตัวเลยอะอันนี้คือห้องน้ำผู้หญิงนะคะเด็กทารกอย่างเราก็คลานไปเรื่อยเลยอะ เออจะนั่งส้วมก็ลำบากนะเนื่องจากเราตัวเตี้ยกระโดดไม่ค่อยถึงอะอุ้ยเดี๋ยวนะ นี่คือนั่งส้วมแล้วเหรอโอเคนั่งแล้วนะคะโอ้โหเหลืองเชียว <laughs> ในส้วมนี่คือเหลืองเชียวนะคะสงสัยมีคนไม่กดชักโครกอันนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นนะคะตุ๊กตาหมีเอ้ยสามารถอุ้มมาเล่นได้ด้วยนะตุ๊กตาหมีน่ารักมากๆทีเดียวเออสามารถเล่นได้จริงนะ <laughs> Stop playing ก็ได้ส่วนอันนี้เป็นเครื่องบินเครื่องบินก็สามารถนำมาหยิบเล่นได้นะแบบนี้เอ้ยดูดีนะทุกคนเออเดี๋ยวเราลองลงไปตรงอื่นกันดูนะฮะโอ้โหบันไดนี่แบบชันมากอ่ะกระโดดเลยเลยกันอึ๊บอ่ะเดี๋ยวเราลองออกไปด้านนอก daycare กันดูนะว่าด้านนอกนั้นมีอะไรบ้างด้านนอกด้านนอกสู่อิสรภาพนะคะไม่มีใครมารับเลี้ยงเราเลยนะคะเนี่ยไม่มีผู้ปกครองคนไหนมาอุ้มเราสักคนเฮ้ยด้านนู้นก็เป็นแบบว่าเป็นเอ่อหมู่บ้านนะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นที่รอรถเมล์มีที่รอรถเมล์ด้วยนะเออดีเมื่อกี้พี่นิวเห็นรถเมล์ผ่านไปอยู่นะคะอันนี้เด็กทารกแบบเราก็มานั่งรอรถเมล์นะอ้าวมีเพื่อนเรามานั่งด้วยสวัสดีเพื่อนจ๋า เอาเพื่อนร้องทำไมอะ ดูดิเพื่อนหน้าตาร้องไห้ทำไม อันนี้เราก็นั่งรอรถเมล์แป๊บหนึ่งนะอ้าวมาแล้วนะคะรถเมล์นี่กำลังแล่นมาเลยนะคะแต่ว่ามันไปอยู่เลนนู้นคืออะไรแสดงว่าเราต้องรอให้รถเมล์มาที่เลนนี้นะคะ รถเมล์จอดก่อนจอดจอดก่อนรถเมล์รถเมล์จอดนะคะรถเมล์เดี๋ยวเพิ่งไปขอขึ้นไปด้วยขึ้นรถเมล์ได้ปะเนี่ยเฮ้ยขึ้นได้นะทุกคนเดี๋ยวรถเมล์ใจเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้าขึ้นไม่ได้ เนื่องจากเราเตี้ย <laughs> เฮ้ยขึ้นรถเมล์ไม่ได้รถเมล์อะไรกันเนี่ยเฮ้ยแต่เพื่อนเราขึ้นไปได้แล้วไม่นะฉันขึ้นไม่ได้รอฉันด้วยรถเมล์รถเมล์ไปแล้วเดี๋ยวเพิ่งนี่รถเมล์รอฉันด้วยเดี๋ยวใจเย็นไปแล้ว <laughs> ตกรถเลยนะคะ อะไรกันเนี่ยทำไมเราขึ้นรถเมล์ไม่ได้โอ้ยรถเมล์ฝั่งนี้มาแล้วงั้นเรามาขึ้นฝั่งนี้เอาก็ได้นะคะรถเมล์เดี๋ยวเพิ่งไปโอ้ให้ตายเถอะไม่น่าเกิดเป็นทารกเลยรถเมล์อ๋อเฮ้ยขึ้นได้แล้วอ๋อความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะขึ้นมาได้แล้วเย่ ในที่สุดเราขึ้นมาบนรถเมล์ได้แล้วนะคะ อันนี้คือคนขับนะทุกคน นี่คนขับ ตอนนี้รถเมล์ก็กำลังแล่นไปนะคะ รถเมล์จะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ ตอนนี้รถเมล์ก็วิ่งไปนะคะ สรุปนะคะ รถเมล์จอดตรงนี้นะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> จะลงยังไง รถเมล์จอดตรงนี้นะ ไม่ไปต่อแล้วอะรถเมล์เนี่ยมาสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะคะ อ๋อโอเค รู้เรื่องนะทุกคน แล้วเราก็มาที่ไหนกันเนี่ย มีแคมป์นะคะ มีแคมปิ้งอยู่ตรงนู้น โอ้โห รู้สึกว่าแบบนี้ดูใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นเออคล้ายๆแคมปิ้งนะคะ หรือว่าเข้าค่ายอะไรแบบนี้ มีบ้านด้วยนะคะ บ้านสำหรับนอนพักผ่อนแคมปิ้งนะคะ อันนี้เป็นบ้านสำหรับผู้หญิงนะทุกคน เพราะว่าเตียงนอนเป็นสีชมพู อุ้ยน่ารัก สามารถนอนได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะไปนอนชั้นบนก็ได้ อ้าว ชั้นบนคลิกไม่ได้ <laughs> เนี่ยอันนี้คือเรากำลังนอนหลับอยู่นะคะ โอ้โห น่ารักทีเดียวอ่ะ ถ้าเกิดจะไม่หลับก็ stop นะคะ ก็จะลุกแบบนี้ อ่า เออ น่ารักดีนะแบบนี้ ใน map ต่อมาเราจะมาเล่น map นี้กัน Baby Role Play Daycare นะคะ อ่า น่าสนใจทีเดียว map นี้ก็มีมานานแล้วนะ แต่ว่ามันก็มีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลย เอาแหละ ตอนนี้เรามาอยู่ใน map เรียบร้อย แล้วไงต่อ อ่า อันนี้มันให้เราไปเป็นเอ่อ baby นะ นี่เลย ตอนนี้เราก็กลายเป็น baby นะ โอ้โห อันนี้ baby ของแท้เลยนะคะ ผมก็ยังไม่มีนะคะ มีแต่อะไรก็ไม่รู้เลย <laughs> เป็น baby ของแท้เลย อ่ะ มาดูกันนะคะว่าในแบบนี้มันเล่นยังไงเนี่ย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน มีข้อกั้นด้วย What that กระโดดเข้าไปได้ด้วยนะ อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นข้อกั้นเด็กแบบว่าการคานออกมาอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีห้องอาหารอยู่ตรงนี้ เออด้านบนนี่คืออะไรเนี่ยหุยขนม ขนมอะไรเนี่ย นี่มันขนมมาการองนี่นะทุกคน โอ้โห แค่เห็นก็หวานแสบคอแล้วนะคะ ใครเคยกินมาการองบ้าง หวานจริงๆ เฮ้ย ตรงนี้มีขวดนม เฮ้ย มีขวดนมด้วยนะ หยิบได้ไหมอะหิวนมมากๆเลย แต่ก็หยิบไม่ได้ ให้ตายเดี๋ยวทุกคนหยิบไม่ได้นะ ขวดนมมาตั้งโชว์เฉยๆ ในตอนนี้ก็มีผู้เล่นอื่นอยู่นี่นะ แล้วทำไมเขาไปไหนกันหมดอ่ะทุกคน คนไปไหนหมดก็ไม่รู้นะคะอ๋ออันนี้เป็นห้องของเล่น สุดยอด เล่นได้ไหมเนี่ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว ลูกบอลไม่สามารถขยับได้ งั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นสไลเดอร์ลงมากันนะคะปึ๊บ เดี๋ยวนะ <laughs> เล่นยังไงอะไต่ขึ้นไป แบบนี้แล้วก็ไหลลงไป เอ้าไหลก็ไม่ได้นะ <laughs> นี่มันเป็นของเล่นที่เล่นไม่ได้จริงนะคะ เฮ้ย เราเจอเพื่อนเราแล้ว สวัสดีเพื่อน เพื่อนจ๋า เจอเพื่อนเราแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อน ว่าไง ว่าไงอะว่าไงล่ะ แล้วแกว่าไงเอาแล้วแกว่าไงอะไม่ฉันถามว่าแกว่ายังไง ไม่แล้วแกว่ายังไง เอาเถอะค่ะทุกคน คือแบบถามกันไปถามกันมา นี่ก็คงไม่รู้เรื่องนะคะ อุ้ย เจอเพื่อนอีกแล้ว โอ้โห แต่ละคนนี่แบบสีผิวไม่เหมือนกันเลยนะคะ อีกคนนึงน้ำตาล อีกคนนึงขาว อีกคนนึงชมพู อุ้ยตรงนี้มีผีเสื้อบินว่อนเต็มไปหมดเลยนะคะผีเสื้อผีเสื้อโอ้โห คือแบบว่าเป็นสวนสาธารณะในฝันเลยนะคะเนี่ยมันดูแบบว่าอากาศสดชื่นมากเลยอ่ะตรงนี้คือสนามเด็กเล่นนะเดี๋ยวเราลองมาเล่นสนามเด็กเล่นกันดีกว่านะคะดูซิว่าเล่นได้หรือไม่เฮ้ยตรงนู้นมีเพื่อนเราเต็มเลยเพื่อนจ๋าสวัสดีจ้า อ้าวเพื่อนหายไปไหนหมดล่ะเพื่อนอ้าวอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อเป็นการเล่นกองทรายนะคะอ่าการเล่นกองทรายอันนี้ก็เป็นเอ่อไม้โยกนะคะ เล่นกับเพื่อนได้แต่ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย <laughs> เล่นคนเดียวมันไม่ได้ไงตรงนี้เป็นเหมือนอะไรนะเป็นเหมือนบ่อน้ำนะคะสามารถลงไปว่ายน้ำได้เนี่ยเอาไว้จมเลย <laughs> จมทีเดียวนะคะทุกคนเออมันจมไปแล้วอะ what that <laughs> คือถ้าเกิดเรื่องจริงนี่คือจมน้ำตายไปแล้วนะคะเนี่ยคือแบบจมมิดหัวเลยอ่ะมาอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้เราเป็นเด็กแบบว่าเป็นตัวเราเลยนะคะแต่ว่ารูปร่างเป็นเด็กนั่นเองอ่าน่ารักตะมุตะมิก็ในแบบนี้ชื่อว่าแบบ daycare เหมือนกันนะคะก็อารมณ์เหมือนกับว่าเรานะคะมาอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กนะคะแต่ว่าเราเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะยังไม่ขึ้นอนุบาลนะอะไรแบบนี้นี่ค่ะโอ้โหใหญ่โตทีเดียวกันแบบนี้นะทุกคนอ่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามาย้อนวัยเด็กอีกทีนึงนะแต่ว่าเป็นเด็กที่แบบเป็นทารกจริงๆนะคะก็จะบอกว่าการใช้ชีวิตเป็นทารกหรือเป็นเด็กเนี่ยดูสบายที่สุดแล้วนะคะสบายกว่าการเป็นผู้ใหญ่อีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากรีบโตเนี่ยขอบอกเลยนะคะว่าเป็นเด็กดีที่สุด <laughs> เอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ก็ได้มาใช้ชีวิตเป็นเด็กก็สนุกมากมายทีเดียวอ่ะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บตอนนี้รู้สึกหิวมากเลยมีอะไรให้เรากินบ้างโอ้โหเค้กโอ้ยมีเค้กด้วยเอาไงอ่ะโอ้ยหิวมากเลยเดี๋ยวทำไมหยิบไม่ได้สักอย่างนี่เธอฉันหิวมากเลยทำไงดีฉันก็หิวแต่ฉันหิวกว่านะฉันหิวกว่าแต่ฉันหิวกว่าไงฉันบอกว่าฉันก็หิวไง